ได้เป็นเทอร์โบเดี่ยว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดก็อยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร แล้วเครื่องตัวนี้เนี่ยราคา เจ็ดแสนเจ็ดพัน บาท แต่ลูกค้าได้รถที่เป็นพัดลมหม้อน้ำไฟฟ้า ใส่เป็นล้อ ยี่สิบ นั่นเองนะครับ จากตัวล้อเดิมเนี่ยเป็นล้อ สิบหก ก็ใส่เป็นล้อ ยี่สิบ ขึ้นรถมาสตาร์ทอีกทีนึงนะครับ run ปุ๊บมันอยู่ออโต้เลย งั้นใช้รถคันนี้ก็ไม่ต้องกลัวกังวลเรื่องของการลืมเปิดไฟนะครับ มีเซ็นเซอร์วัดแสงหน้า ราคานี้ เจ็ดแสนเจ็ดพัน ได้จอแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เรื่องของระบบแอร์ต่างๆ ก็ touch screen ก็ได้นะ หรือว่าปรับตรงนี้ก็ได้ จุดชาร์จ มี Type C Type A ให้ด้วย สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ Ford by GT ก๊อฟตะวันนะครับ วันนี้ก็อยู่กันอีกแล้วนะกับก๊อฟตะวันอยู่ที่โชว์รูมพระนครนะครับ เกษตรนวมินทร์วันนี้มีรถหัวเดี่ยว Standard Cab นะครับ สี่คูณสี่ ราคา เจ็ดแสนกับ เจ็ดพัน บาท มาให้ดูมาให้รีวิวให้ชมกันนะครับ มีแฟนๆถามหาวันนี้ได้ดูแล้ว แล้วก็แต่งแบบนี้เลยด้านหลังสีเขียวเหนี่ยวทรัพย์นั่นเองนะครับ คันนี้นะ เดี๋ยวก่อนที่จะพาไปดูเรื่องของแต่งเดี๋ยวพาเรื่องของสเปคกันก่อนนะครับ อันนี้รีวิวแรกเดี๋ยวอัดให้เต็มๆในเรื่องของเครื่องยนต์ตัว Standard Cab สี่คูณสี่ นะ พาดูเลย เปิดฝากระโปรงหน้าของรุ่นใหม่ก็จะอยู่ที่ผู้โดยสารตอนหน้าทั้งหมดแล้วนะครับ ในทุกรุ่นเลยอ่ะมันจะไม่ได้อยู่ฝั่งคนขับแล้ว เพราะว่ารถของไทยมันเป็น ประกอบส่งนอกด้วยนะครับ เขาย้ายพวงมาลัยให้แต่เขาไม่ย้ายที่ เปิดฝากระโปรงนั่นเอง จึ๊บจึ๊บ โอเค อ่ะ เครื่องยนต์ตัวใหม่เรียกว่า Ford ให้เป็นตัวเทอร์โบไปเลยนะครับ นี้ได้เป็นเทอร์โบเดี่ยว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดก็อยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ทำงานคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะแล้วเครื่องตัวนี้เนี่ยราคา เจ็ดแสนเจ็ดพัน บาท แต่ลูกค้าได้รถที่เป็นพัดลมหม้อน้ำไฟฟ้านะครับ ได้เป็นพัดลมหม้อน้ำไฟฟ้าแล้วนะ แบบนี้เลยนะครับ ไม่มีแล้วนะหน้าเครื่องนะครับ ก็มาอยู่เป็นพัดลมหม้อน้ำไฟฟ้า ก็เท่ากับทำงานได้สะดวกมากขึ้นหลายเรื่องของระบบระบายความร้อนต่างๆนะครับทำได้ดีแล้วก็ไม่กินภาระของเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ก็ทำงานได้ลื่นขึ้นเรียบขึ้นนะครับ การอัตราการประหยัดน้ำมัน เมื่อเทียบกับปีที่แล้วก็ทำได้ดีขึ้นด้วย ในส่วนของแบตเตอรี่ก็เป็นแบตเตอรี่ฟรี maintenance ตัวแบตที่เขาให้มาก็อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า แอมป์นะครับกำลังสตาร์ทสูงสุดถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ ซี ซี เอ ตัวนี้ก็มีประกันให้ หนึ่ง ปี หรือ สองหมื่น กิโลเมตรนั่นเองนะครับ แล้วก็ในเรื่องของระบบ หล่อเย็นก็ถูกย้ายมาฝั่งซ้ายนะปัดน้ำฝนต่างๆ ตัวน้ำหล่อเย็นนะครับ แล้วก็ตัวน้ำมันเบรก ตัวนี้ก็เป็นน้ำมันเบรกใช้เป็น dot four นะ มีระบบเรื่องของตัวเบรกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ไดชาร์จเพิ่มขึ้นจาก สองร้อยสิบ แอมป์ในปีที่แล้วนะ ปีนี้ก็เป็น สองร้อยห้าสิบ แอมป์เรียกว่าชาร์จกันมันๆ ระบบไฟจัดกันให้เต็มๆเลย เรื่องของกระจังหน้าพื้นที่ต่างๆ ก็จะมีพื้นที่กว้างมากขึ้นนะครับ การระบายอากาศ การ flow อากาศต่างๆ ก็ทำได้ดี อ่า ตัวนี้ถูกปรับขึ้นมา ในส่วนของตัวไฟนะ เดี๋ยวก็ปิดฝากระโปรงก่อน นะครับ ไอ้ที่เห็นขาวๆขาวๆนี่อย่างนี้นะครับพอดีรถคันนี้เป็นรถสีขาวนะลูกค้าอยากได้สีเขียวก็ทำการแรปแบบนี้ได้ตัวไฟหน้าก็เป็นฮาโลเจนนะครับเป็นไฟสองชั้นนะไฟสูงไฟต่ำแล้วก็ไฟหรี่นะครับไฟเลี้ยวก็เป็นแบบนี้ในส่วนของระบบการเปิดไฟนะราคานี้ได้เป็นระบบเปิดปิดไฟอัตโนมัติแล้วนะครับได้เป็นไฟออโต้นี่คือในส่วนของตัวด้านหน้า เราดูด้านข้างบ้างนะครับอ่ะตัวด้านข้างนะครับตัวนี้ก็เปลี่ยนล้อไป ใส่เป็นล้อยี่สิบนั่นเองนะครับจากตัวล้อเดิมเนี่ยเป็นล้อสิบหกก็ใส่เป็นล้อยี่สิบล้อยี่สิบลายมาเวลสีดำตัดด้วยสีแดงแล้วก็ตัวยางใช้เป็นยางโอตานิยาง เอ ที เบอร์ สามสิบสามคูณ สองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ อันนี้เจ้าของสวนนะครับรถเป็นรถของเจ้าของสวนก็ใช้เป็นยาง เอ ที ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ได้ที่เรียกว่าดีมากๆเพราะว่ามันวิ่งในถนนดำถึงหรือถนนปูนแบบเนี้ยเสียงมันไม่ดังนะฮะแล้วก็ในเรื่องของการตะกุยดินมันก็ดีกว่ายางติดรถอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งแล้วครับแล้วก็เหมาะสมกับการใช้งานก็ใช้เป็นยาง เอ ที แทนอันนี้ใช้เป็นยี่ห้อโอตานิซึ่งเป็นยางไทย เรื่องของคุณภาพเรื่องของน้ำยางเป็นยางที่ดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าโอตัวนี้มียางรถสิบล้อด้วยนั้นคุณภาพไว้ใจได้ตัวรถเนี่ยยกขึ้นสองนิ้วที่ยกขึ้นด้วยเพราะว่ามันทำให้ตัวยางเนี่ยมันพ้นนะครับถ้าเราใส่เบอร์นี้ยางนี้แล้วตัวความสูงเดิมเนี่ยมันไม่พ้นอยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็ต้องทำการยกขึ้นเพื่อให้มันใส่ตัวนี้ได้แล้วก็มีการใส่ก้อนหนุนใส่ตัวลูกหมากกันโคลงตัวสั้นนะติดตั้งไปในตัวชุดยกนะครับ ทรงเป็นแบบนี้กระจกมองข้างของตัวรถมีไฟเลี้ยวให้ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมีให้แล้วก็เป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับจัดไปแล้วแบบนี้เลยแล้วก็มือเปิดเป็นสีดำนะในเรื่องของตัวกุญแจ กุญแจเป็นแบบนี้ เป็นกุญแจรีโมทนะกุญแจเป็นแบบพับได้นะครับ กดล็อกกดปลดล็อกปกติทั่วไปเลยแล้วก็ภายใน ในส่วนของภายในกระจกได้เป็นกระจกไฟฟ้า นะกระจกตัวนี้กระจกไฟฟ้าล็อกประตูเป็นล็อกไฟฟ้ารวมถึงล็อกเปิดฝาถังน้ำมันด้วยนะครับก็ใช้เป็นระบบเดียวกันเข้าปั๊มปุ๊บจะเติมก็กดกดล็อกประตูทีนึงนะฝาถังน้ำมันก็เติมได้ในเรื่องของน้ำมันก็จะรองรับเป็นน้ำมันดีเซลทุกประเภทนะครับดีเซลทุกประเภทอย่าไปเติมเบนซินพอเติมผสมอะไรได้ทั้งหมดเลยแล้วก็ไฟหน้าเป็นระบบออโต้นะครับก็อยู่ตรงนี้ ตัวนี้เลยนะครับไฟหน้าออโต้นะ ทุกครั้งที่เราสตาร์ทรถ มันก็จะมาอยู่ที่ระบบออโต้ให้นะครับเนี่ยมันจะขึ้นเป็นตัว A ออโต้ตรงนี้เลยไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะตั้งปิดไฟไปนะครับ ดึงกุญแจออกมาปุ๊บระบบไฟทั้งหมดมันดับหมด ขึ้นรถมาสตาร์ทอีกทีนึงนะครับ run ปุ๊บมันอยู่ออโต้เลยงั้นใช้รถคันนี้ก็ไม่ต้องกลัวกังวลเรื่องของการลืมเปิดไฟนะครับมีเซ็นเซอร์วัดแสงหน้าที่ด้านหน้าของตัวรถอยู่แล้วหน้าจอเป็นแบบ จอสี แปดนิ้วนะครับ ที เอฟ ที อันนี้มันเป็นภาษาอังกฤษอยู่เพราะว่ามันยังเป็นรถที่ยังไม่ได้ พี ดี ไอ นะครับมาเป็นภาษาอังกฤษมาตั้งภาษาไทยได้หน้าจอกลางก็เป็น Sync โฟร์ เอ ตัวใหม่สิบนิ้ว รองรับ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะราคานี้ เจ็ดแสนเจ็ดพัน ได้จอแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เรื่องของระบบแอร์ต่างๆ ก็ทัชสกรีนก็ได้นะ หรือว่าปรับตรงนี้ก็ได้จุดชาร์จมี Type C Type A ให้ด้วยนะรถ เจ็ดแสน นะ เจ็ดแสนเจ็ด มีที่ชาร์จ Type C Type A ให้ด้วย หัวเดี่ยว เออนะมันหรูดีนะครับ แล้วก็ระบบตัวปรับสี่นะเป็นแบบ Part Time เป็น dial ring หมุนเอานี่แบบนี้สี่ความเร็วสูงนะครับสี่ความเร็วต่ำสี่ความเร็วต่ำจะใส่ก็ต้องจอดรถให้มันหยุดนิ่งเลยนะครับ ให้สนิทเกียร์เนี่ยก็ใส่ไปที่เกียร์ว่างนะเลื่อนหัวเกียร์มาที่เกียร์ว่างแบบนี้ แล้วก็หมุนมาที่ระบบขับสี่ก็จะสามารถใส่ขับสี่ความเร็วต่ำได้นะครับ แต่ถ้าเป็นขับสี่ความเร็วสูง ตามระบบของ Ford ก็คือความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ก็จะเปลี่ยนเป็นตัวสี่ความเร็วสูงได้นะครับ ขับอยู่แล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบแต่ถ้าเกินหนึ่งร้อยยี่สิบเผลอหมุนไปก็ไม่เป็นไร มันจะกระพริบเฉยๆแต่มันจะไม่ใส่ มันจะไม่ใส่ระบบขับสี่ให้ มันจะรอจนกว่ารถเนี่ยวิ่งมาถึงในระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ระบบขับเคลื่อนสี่ความเร็วสูงก็ถึงจะใส่ให้นะครับ แต่ถ้าก๊อฟแนะนำเลยอย่าเกิน แปดสิบ ดีกว่า เป็นการถนอมไม่ใช่ว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ มันใช้ไม่ได้นะครับ มันใช้ได้แต่เพื่อ save ชุดขับเคลื่อนชุดกำลังต่างๆนะไม่เกิน แปดสิบ ก็หมุน สี่ ความเร็วสูง สอง ความเร็วสูงสลับไปอย่างเงี้ยปลอดภัยกว่า แล้วก็ถนอมตัวระบบขับเคลื่อนมากกว่านะครับภายในเป็นเบาะผ้านะสองฝั่งแบบนี้ ตัวนี้ก็จะมีตัวแขนจับเอาไว้ยึดตัวบรรทุกอยู่แล้ว หัวเดี่ยว หัวเดี่ยวก็ต้องบรรทุกสูงบรรทุกล้นนะครับงั้นฟอร์ดก็คำนึงให้ก็จะใส่เป็นตัวก้านตัวนี้นะที่มาจากโรงงานนะ เอาไว้ขึงเชือกนะครับ ขึงผ้าใบต่างๆ แล้วก็มัดจุดเวลาบรรทุกนะก็ไม่ต้องไปเจาะอะไรนะครับ ตัวนี้ออกแบบมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็พื้นที่ขนาดบรรทุกที่มีความยาวมากๆนะเปิดให้ดู ตัวนี้ก็คอนเซปต์ก็มีพวกไม้บรรทัดนะ ไม้บรรทัดยาวอยู่ที่เมตรสามสิบตัวจับ C-clamp ไว้จับชิ้นงานนะครับ เข้าทรงเข้าสวนผืนเลื่อยไปด้วยจะหั่นจะตัดกิ่งไม้อะไรก็เอาคาบอันนี้นะเอาตัว clamp รัดไว้ แล้วก็ใช้เลื่อยใช้อะไรงานเบาใช้ได้นะครับ แล้วก็กระบะมีขนาดยาวอ่าว่ามันกว้างขนาดไหนยาวขนาดไหนสเปคชัวร์ๆเนี่ยเดี๋ยวไปดูที่หน้ากระดาษแต่หลักๆเลยก็สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนนะครับ เดี๋ยวลองนอนให้ดู โฟกัสความยาวอย่าโฟกัสพุงนะครับเพราะอาจจะเกินไปได้นะพุงใหญ่อ่าแบบหัวชิดนะครับปึ๊บอันนี้คือหัวก็ชิดเลยนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนมันก็จะเหลือเท้าไปอีก ถ้าให้วัดแล้วเนี่ยก็อยู่ประมาณสองเมตรนะครับ กระบะนะกระบะท้ายจากสายตาเนี่ยอยู่ที่ประมาณสองเมตรนะครับ ความยาวของเขานะเออขึ้นก็สูงนะครับ ลงก็ลำบากนิดนึงนะหุ่นหุ่นเซลล์จะตุยอ้ายอุ้ยอ้ายหน่อย เรื่องของความแข็งแรงครับไม่ต้องกลัวอยู่แล้วรถของ Ford นะครับ ไว้ใจได้ ฐานล้อที่กว้างขึ้นนะการขับขี่ที่ ดีขึ้นนะครับมันกว้างกว่ารุ่นเดิมไงห้าสิบมิลนะครับแล้วก็กว้างกว่าทุกเจนทุกแบรนด์ด้วยนะกระบะรถกว้างกว่ากระบะกว้างกว่ามีไซส์ที่ยาวกว่าก็บรรทุกได้เยอะกว่ามอบกำไรให้กับลูกค้านะครับทุกคนที่เอาไปทำเป็นแบบธุรกิจในการขนบรรทุก รถคันนี้นะครับตามสเปคของเขาเป็นกระบะหนึ่งตันเนาะตะแบงได้เนี่ย หนึ่งจุดห้า ตันสองตันอะไรก็ว่ากันไปอยากบรรทุกมากกว่านี้ก็ต้องไปทำเรื่องของเพลานะครับใส่เพลาลอยไปใส่แหนบเพิ่มอะไรนั้นก็ว่ากันอีกทีในเรื่องของสเปคการบรรทุกเนาะอันนี้เจ้าของสวนเจ้าของไร่ต่างๆรู้อยู่แล้วสายบรรทุกว่าต้องแต่งอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็ก็มีมาให้ดูนะ Ford ก็มีเหมือนกัน Standard Cab สี่คูณสี่ ราคา เจ็ดแสนเจ็ดพัน บาทนั่นเองนะครับลูกค้าที่อยากได้รถ Ford อยากจองแบบนี้อยากได้แบบนี้ก็บอกก๊อฟนะครับแคปภาพมาบอกการโทรหาก๊อฟนะเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก เก้า สาม หก สี่ สี่ นะครับก๊อฟที่ปรึกษาการขายอยู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกถ้าชอบคลิปของก๊อฟนะฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับก็จะมีไลฟ์สดมีคลิปรถสวยๆแต่งๆเนี่ยอัปเดตให้ดูเยอะแยะมากมายตลอดทั้งปีเลยนะครับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ